สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับช่วงเย็นนะครับกับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่พิเศษนะครับที่สามหนึ่งนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ วันนี้วันนี้จะไปช่วงเย็น จะไปเลี้ยงเด็กน้อยแล้วก็จับฉลากกับเด็กน้อยนะ ก็เลย ช่วงเย็นผมอาจจะลงคลิปเร็วหน่อยนะ มืดๆก็จับฉลากกับเด็กน้อยนะครับ อาจจะได้ไม่มีเวลารับสายนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พระสมเด็จนะครับ กู่วัดโพเกียบนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกศชโยนะครับ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่ดูจะมีคราบกุนะครับ <coughs> แต่ว่านะ เอ่อ พิมพ์เนี้ยเขาจะมีทั้ง กู่วัดโพเกียบกับ กู่บางขุนพรหมนะครับ นี่ก็แต่ก็เหมือนกู่บางขุนพรหมเหมือนกันนะ เพราะว่า องค์เนี้ยถ้าเป็นวัดเกศชโยก็จะมีรอยฝนด้านข้างเห็นไหมเนี่ยมีรอยฝนนะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นกู่วัดโพเกียบก็จะไม่มีรอยฝนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มีรอยฝนเนี่ย <coughs> ก็จะฝนลบมุมตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ย ฝนเก็บฝนเก็บเห็นไหมเนี่ย ฝนเก็บเสร็จแล้วเขาก็ไป ไปฝังกุนะครับกับ อันนี้ต้องแก้ข่าวสักหน่อยละต้องเอ่อเป็นบางขุนพรหมนะครับ เป็นบางขุนพรหมนะ กุบางขุนพรหมนะครับ ตามประวัติมีนะครับ ลองลองไป สืบค้นกันดูนะครับ แรกๆผมเอ่อได้มาวัน เมื่อวานนี้ผมคิดว่าเออกุโปเกียบมั้งมีรอยคราบกุ พอมาดูเห็นรอยฝนนะครับ ก็จะมีทั้งกุบางขุนพรหมกับกุวัดโพเกียบเอาเอาเป็นว่า ผมไม่ระบุแล้วกัน ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับ เอาง่ายๆดีกว่านะ อ่าสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ แต่การต่อไปนะครับ ผมไม่ทราบที่นะองค์นี้นะ พิมพ์เหมือนวัดเกตนะครับแต่ว่าองค์นี้ขี้ยุงไข่ยุงเต็มเลยนะแล้วก็มีจานด้านหลังนะครับเนี่ย สองขอบ ให้ดูง่าย นี่ผมให้ดูนะครับนี่ ต้องให้ชี้นะครับขี้ไข่ยุงขี้ยุงนะ เนี่ย เนี่ย เม็ดดำๆเนี่ย เนี่ย นี่ครับ ธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย เนี่ย นี่ครับ ด้านหลังนะ พระเนี่ยเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเก่ามากนะครับแล้วส่วนตัวผมเองผมยัง ผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะผมมาถึงเมื่อวานมืดๆผมก็ลงจัดเลยนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ได้หาข้อมูลเลยนะ แล้วลงรักเนี่ยเป็นรักน้ำเกลี้ยงนะครับเนี่ยเป็นสีแบบนี้นะ เนี่ย สีจะเหลืองๆในบริเวณที่ลึกๆของพระก็จะเป็นแบบแดงๆเข้มๆอย่างเงี้ยนะเนี่ย ส้มๆเข้มๆแดงๆไปเลยนะ ส่วนตรงไหนตื้นๆหน่อยก็จะออกเหลืองๆนะครับ พอมันไหลลงที่ต่ำนะเวลาเขาทาปุ๊บเนี่ยมันจะไหลลงไปที่พื้นที่ต่ำเนี่ย แถวนี้เกือบเท่ากันทั้งหมด ไม่ทราบที่จริงๆนะองค์นี้ผมไม่ทราบที่ผมเอาสามร้อยนะสามร้อยพร้อมส่งนะครับเนี่ย ตามทุนเมื่อวานนะเมื่อวานนี้ เหมามาเยอะนะครับแล้วก็แพงด้วยนะ รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ ดูเป็นปีศูนย์ห้าหรือศูนย์หกนี่แหละประมาณนี้นะเนี่ย ผิวหิ่งมานะครับเนี่ย เนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะผมเอาแบ่งปันนะผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ขออภัยนะครับ หนักเหมือนกันนะ พระหนักเหมือนกันนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังก็จะมีโค้ดมานะครับ เป็นวัดคอกหมูนะ หลวงปู่ทวดวัดคอกหมูนะครับองค์นี้นะครับ ปู่ทวดวัดคอกหมูนะครับ เตารีดนะครับก็เรียกเตารีด เตารีดหลวงปู่ทวดวัดคอกหมูนะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงพิมพ์สมาธิเนื้อตะกั่วนะครับ เราบอกเลยนะครับหายากที่สุด เนื้อตะกั่วแถมเป็นพิมพ์สมาธินะ พิมพ์ที่ พิมพ์สมาธิกับพิมพ์ปางมารวิชัยเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วเนี่ยหายากนะครับ เขาเรียกเนื้อชินตะกั่ว นี่เป็นเนื้อชินตะกั่ว แล้วลงรักมานะในซอกจะเป็นรักดำๆนี่ เนื้อเนื้อชินก็จะออกนวลๆแบบนี้นะครับ นี่ลงรักแดงมานะนี่เม็ดแดงๆอยู่ สวยๆนี่ผมเคยได้มา ครั้งนึง แล้ว มีคนขอเช่าไป ก็ได้ได้ได้เพลงอยู่ อันเนี้ยไม่ค่อยสวยนะผมจะมาแบ่งปันนะครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นหลุมๆเป็นรอย เป็นรอยหล่อมานะ เอ่อ วิธีการดู ของรุ่นนี้นะครับ เขาจะมีหลุมเวลาเขาหยอดตะกั่วลงไป เนื้อชินที่เขาหลอมมาเนี่ย ลงไปปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะต้องเป็นหลุมนะ เป็นหลุมนะครับ มันจะไม่เป็นหลุมแบบทั้งองค์เว้าเป็นทั้งองค์อย่างนี้นะ หรือว่าขอบขึ้นมาอย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ย ผมได้มานี่องค์ที่สององค์ที่สามแล้วนะ แต่ว่าช่วงช่วงนั้นผมยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับ ถ้าใบหน้ากลมๆนี่โห สวยกว่านี้นะ จะทำไม่ไปซ่อมได้นะ ไปให้ช่างเขาซ่อมได้นะครับ ถ้าถ้าจะซ่อมนะ ก็มีช่างซ่อมพระนะ นี่ เนื้อตะกั่วนะครับ ผมตอนได้ผมผมได้มาแรกๆเนี่ยผมให้เขาดูเขาบอกว่าเกจิสร้าง ให้ใครดูเขาบอกเกจิสร้างเกจิสร้าง สรุปผมเอาไปส่งงานใหญ่นะครับ แท้มาเลย เป็นกุบางกระทิงจริงๆนะครับ องค์นี้ก็ใช่นะเนี่ย เพราะผมจำเนื้อได้นะครับเนี่ย เนื้อจะเป็นโซนแบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ ผมดูเป็นเนื้อแร่นะครับ เนื้อแร่นะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนี่ยพิมพ์หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับ เนื้อแร่จะมีเบาๆอย่างนี้นะ เออนี่เราดูเนื้อดูเนื้อเนื้อเนื้อตรงนี้เป็นหลักดีกว่า ถ้าดูเนื้อตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ย ดูหลวงปู่ทวดเนื้อแร่ได้เลยนะครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยจะเหมือนกันแบบนี้เลยนะ หลวงปู่ทวดเนื้อแร่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อแร่จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อเนื้อเหมือนกันอย่างนี้เลย ผมเคยได้มาเหมือนกันนะ องค์นี้ผมเอา เอ่อสามร้อยนะครับสามร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ พ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ หรือว่าเขาจะมีอีกเรียงอีกกิ่งเล็กนะครับ วัด เออจำชื่อไม่ได้แล้ว หลวงพ่อเดิมออกวัดหัวงิ้วนะครับ นี่นะครับ สองสี่แปดสามนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับปลุกเสกนะครับ สวยนะครับสวย ดูง่ายนะสวยนะครับ องค์นี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์เหมือนกันนะครับนี่ พระชัยวัฒน์นะครับ ต่อไปโหดๆนะครับ พระชัยวัฒน์นะครับหลวงพ่อ นี่ครับ หลวงพ่อเผยวัดบางยาแพรกนะครับสองสี่แปดกว่าๆนะครับ แน่ผมก็ไม่รู้ว่าพระ ชัยวัฒน์ที่ไหนนะเพราะว่าชัยชัยวัฒน์เนี่ย สร้างมาคล้ายๆกันนะครับ มีรอยประกบด้านข้างนะครับ ก่อไปนะครับพอดี ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็ ทำน้ำจิ้มอะไรไปให้ เด็กน้อยกันนะครับ พระชัยวัฒน์นี้นะครับผมเอาแบ่งปันนะครับผมเอา เบาๆนะครับผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อนะ ผมอ่านไม่ออกนะหลวง ปู่ อะไรสักอย่างเนี่ย หล่อโบราณนะครับไม่ไม่รู้ชื่อจริงๆเนี่ย หลวงปู่ ปลงหรือเปล่า ปู่ปงหรือเปล่า เป็นหล่อโบราณนะครับเนี่ย ผมไม่รู้จังหวัดอะไรนะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆนะเนี่ย ใกล้ๆกันดูนี่เนื้อแบบนี้เลยนะครับ องค์เนี้ยผมเอา สองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ ปิดตาวัดสะพานสูงนะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์สองหน้านะครับองค์นี้จะเป็นของ เอ่อ รุ่นลูกศิษย์ลงมานะ ก็จะมีน่าจะเป็นยุคหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดสะพานสูงนะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์สองหน้าแต่แต่เรียกพิมพ์อะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะเป็นพระปิดตานะครับ เป็นเนื้อผงชุบรักนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับซื้อหนึ่งมันได้สองนะผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ พิมพ์แปลกนะครับ ถ้าไม่ใช่ภาคใต้ก็เป็นหลวงพ่อทานะครับแบบนี้นะ นี่ เป็นเนื้อสำริดนะ แล้ววิธีการหล่อ หล่อมาบนนี้นะครับเนี่ยด้านบนเป็นช่อ ถ้าไม่ใช่ภาคใต้ก็เป็นหลวงพ่อทานะครับมีสองที่นะครับทรงแบบนี้นะ ยันแบบนี้นะครับ รูปทรงก็คล้ายเกอเดียวเหมือนกันนะครับ องค์นี้ผมเอาเอ่อสามร้อยนะครับสามร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็น พระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อเมานะครับ จังหวัดเออน่าจะทาง จำไม่ได้นะบุรีรัมย์หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะหลวงพ่อเมาอ่าพ่อเมาพ่อเมานี่แหละ เมกะพัดสวยๆนะครับมีดินเบ้าติดมานะ เอ่อเป็นพระเก่าออกปีประมาณหนึ่งหกหรือไงนะครับประมาณหนึ่งหกนะไม่ถึงขั้นเก่า ยุค สองพันห้าร้อย ขึ้นลงมานะครับอันนี้เป็นปีหนึ่งหกนะ ผมผมเอา สองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งเอา รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาทาง อุตรดิตถ์นะครับ ผู้ที่ทำพระปิดตาแบบนี้จะมีทางอุตรดิตถ์กับทางพิจิตรนะ ก็จะมีหลวงปู่ภูวัดท่าล่อ จังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นเกจิ ยุค หลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็ ทางอุตรดิตถ์ก็จะเป็น ผมลืมชื่อละทางอุตรดิตถ์ เนี่ยมีมีสององค์เนี่ยที่ทำพิมพ์เหมือนเหมือนกันนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเนี่ย เมื่อวันก่อนผมยังนึกชื่อออกอยู่เลยนะว่าทางอุตรดิตถ์เป็นหลวงพ่ออะไรนะ โอ้ตื่นเช้ามาวันนี้ลืมเฉยเลยนะครับ องค์นี้ผมเอาสามร้อยแล้วกันนะอ่ะสามร้อยนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อกล่อมนะครับวัดโพธาวาสนะครับ มีขอบประกบข้าง ครับเบ้าหน้าเบ้าหลังมันประกบกันนะครับเนี่ย ประกบมามาถึงช่อเขาตัดช่อไปเขาก็แต่งตะไบด้านข้างด้านหน้าด้านล่างนะครับ หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับ สองสี่กว่าๆนะครับ นี่เป็นสภาพไม่ได้ใช้นะเนื้อจะดำๆแล้วก็มีคราบเบ้าเยอะ หลวงพ่อกล่อมนะครับวัดโพธาวาสนะครับ เป็นเนื้อนะครับหล่อโบราณนะครับ เก่านะครับเก่าเลยนะครับเนี่ย องค์นี้เอาแบ่งปันนะผมเอา สามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง ลดราคาปีใหม่นะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ เหรียญพระจักรเพชรนะครับ พระจักรเพชรนะครับ แล้วก็นี่ห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อกึ่นนะครับ วัดดอนยานาวานะครับ จัดสร้างและปลูกเสกนะครับ เก่านะครับเอาผมเลื่อนไฟให้หน่อย เป็นทรงคล้ายๆพระพรหมนะครับ ตรงนี้นะ เหรียญนี้ผมเอาเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ